ยังมีลูกแหบ ลูกขึ้นสูงแบบตื้อดื้อดื้อปูด แหบ มันไม่เป๊ะใสๆมันไม่แบบอย่างนั้นนะ เห็นป่ะ อันนี้คือความอันตรายของ เชือก ที่มันตึง เราเล่นว่าว2 เมตรนะวันนี้เล่นว่าว2 เมตรอันนี้เชือกเบอร์45
45ผสม
เปลี่ยนใบดีกว่า เอาใบไม้มาแตะเชือก สวัสดีครับวันนี้ประมาณ3 ทุ่มเอาว่าวจุฬา2 เมตรมาลองขึ้นกันนะครับ คือลมล่างมันมีนะครับ แล้วก็ลมบนก็มี แล้วแรงด้วยนะครับ เชือกตึงเป๊ะเลยครับเป็นเชือกเบอร์45นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้เอามาเล่นว่าว2 เมตรนะว่าว180นี่ผมก็เอามาเล่นบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้เอามาลองเล่นว่าว2 เมตรนะครับ ลองเล่นก็ โอ้โหดึงตึงมากครับ มือเปล่าเนี่ยไม่แนะนำเลยนะเดี๋ยวหนูลองไปจับเชือกดิ ตึงไหม
ตึง
ตึงไหมมือเปล่านี่ตึงเลยนะ เห็นป่ะ อันนี้คือความอันตรายของ เชือก ที่มันตึง เราเล่นว่าว2 เมตรนะวันนี้เล่นว่าว2 เมตรอันนี้เชือกเบอร์45
45ผสมกับ60เนาะ
ผสมกับ60ตรงปลายนะ เล่นว่าว2 เมตร ตอนนี้ลมบนแรงมากประมาณ 3 ทุ่ม 10 กว่านาที ลมบนถือว่าแรงมากเลยนะครับ ลมบนนี่แรงมาก เราก็ รู้สึกว่ามันจะเสี่ยง เราไม่ค่อยไว้ใจเชือก มันมีโอกาสจะไหวแต่มันก็มีโอกาสที่มันจะเฟลเหมือนกัน นะ เอาลงดีกว่านะครับก็ก่อนจะเอาลงก็เดี๋ยวมาถ่ายคอนเทนต์กันนะครับ โอ้ ดูครับ ลมแรงๆเลยนะ เอาใบไม้มาแตะเชือก นะความแรงของลม สุดยอดเฮ้ย เหมือนฝนจะลงเม็ดป่ะเนี่ย
เหมือนน่าจะอันเนี้ยลมแบบเนี้ยใช่เลย
เหรอ
ปกติจะเร็วกว่านี้นะ
เดี๋ยวเราเฮ้ย ลงป่ะ
ปกติก็คือแบบจะแบบ
อันนี้ปล่อยเชือกไม่มากครับปล่อยเชือกไม่มาก สนูคันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนใบนะก็รู้สึกว่ายังไม่ว้าวกับธนูคันนี้เท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนใบดีกว่า ยังมีลูกแหบ ลูกขึ้นสูงแบบตื้อดื้อดื้อปูด แหบ มันไม่เป๊ะใสๆมันไม่แบบอย่างนั้นนะ ลมแรงๆเนี่ยดึงอย่างนี้สบายครับรับลมสบายว่าวนะน่าจะสบายครับแต่ว่าเชือกเนี่ยน่าเป็นห่วงนะเราจะเก็บกันลงก่อนนะครับรู้สึกเหมือนจะมีฝนลงเม็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวกับยูรินะครับจะช่วยกัน ผมจะเป็นคนสาวลงมาแล้วยูริจะม้วนเชือกนะครับ ก็ถุงมือนะ การเก็บว่าวใหญ่ๆนะครับ รวมถึงว่าวเล็กๆด้วยนะครับ ควรจะมีถุงมือนะครับถุงมือเนี่ยอันนี้ครับเป็นถุงมือผ้าธรรมดาครับแต่ว่าเขาจะมียาง อีกด้านที่เป็นฝ่ามือเนี่ยจะมียางกันลื่นนะครับอันเนี้ยใช้สาวว่าวใช้ได้นะ อาจจะมีตัวอื่นนะครับแต่ผมใช้ตัวนี้ก็โอเคนะครับแล้วราคามันไม่แพงด้วยนะครับ ก็ไปหาซื้อกันเองนะครับตามร้านวัสดุก่อสร้างนะ อันนี้ไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ผมนะก็ไปหาซื้อกันเองนะครับหรือชอบแบบอื่นก็ ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราก็มาเก็บว่าวกันก่อนเพราะว่า วันนี้มัน ลมดีนะครับลมดีแต่ว่าวเราค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับเชือกนะครับเราก็ยังเป็นห่วงเชือกนะครับแต่ว่าวนี่ผมว่าพร้อมสำหรับลมนรกลมแรงๆเนี่ยสบายนะ ก็ เอาลงก่อนดีกว่านะครับ โอเคไปลุยลุยครับลูกไป จับนะลูกพ่อจะล็อกเชือกนะ โอ้โห เดี๋ยว เอาเรื่องเลยนะเนี่ย ทันไหมลูกทันปะ
ชิวๆนะชิว
ตึงเป๊ะ ทันปะ อย่าให้มั่วอย่าให้มั่วอย่าให้มั่ว ม้วนดีๆเวลาเล่นว่าวใหญ่มันคลายตัวออกยาก ถ้าม้วนไม่ดีอ่ะ รีบหาพื้นที่ลงจอด ม้วนเลยลูกม้วนเลยม้วนเลยม้วนเลย เบาแล้วเบาแล้ว ถึงเชือกใหญ่แล้ว โอ้โห
แล้วเวอร์60ปลอดภัยแล้ว
ถ้าตรงนี้ขาดก็ไม่เป็นไรมัน
ไม่ไกล
ไม่ไกลแล้ว
ค่อยๆล่อนลงมา ต้องเช็คสภาพเชือกนะเนี่ย
ไม่ใช่ ถุงมือพ่อเนี่ย หมดสภาพ
โอ้นั่นถุงมือใหม่นะ
ไม่เก่าแล้วเนี่ย
มันจะมีข้างนึงใหม่ข้างนึงเก่าอ่ะ
โอ้โห โอ้ย
มันจะมีอยู่ข้างนึงใหม่
เฮ้ย โอ้ย
ห่วงแล้ววะ ไม่ใช่ละ เดี๋ยวไม่ใช่ละ
หัวมันไว
นี่ เด็กเลยตัวแบบนี้ หนูม้วนต่อเถอะ
ฮะ
หนูม้วนต่อ
เอ๊ะ โอเคครับถึงพื้นมาไปที่เรียบร้อยครับว่าวจุฬาคันเบ็ด2 เมตรติดไฟ ของพวกเรานะครับก็ถึงพื้นปลอดภัยครับ ไม่รู้เมื่อกี้ถ่ายเห็นหรือเปล่านะ ก็อาศัยการปล่อยเชือกขณะที่ว่าวมันหมุนลงมาครับเพื่อให้มันลงมาถึงพื้นนิ่มนวลที่สุดนะ ก็สุดความสามารถของผมก็คงได้แค่นั้นนะครับ นะ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็คงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ที่ผมกับลูกๆทำนะครับก็ กดติดตามนะครับกดไลค์มีอะไรสงสัยนะครับอยากจะสอบถามผม คอมเมนต์ไว้ในคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบทุกคลิปนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>